มือโปร โชว์ปรุง รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารในแบบฉบับของมือโปรที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆ
ง่ายเนอะ
ถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปร โชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะครับ
วันนี้อยากชวนคุณทำทีรามิสุแต่เป็นเวอร์ชั่นเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากๆแล้วก็รสชาติดีเหลือเกิน
เลมอนเคิร์ดเค้กนุ่มๆ ข้างบนเปรี้ยวๆ อร่อยมากค่ะ
ไก่ทอดกับซอสต้มข่า ต้มข่าไก่จะไม่ทำเป็นน้ำแต่ว่าเราจะทำเป็นซอส
เท็ดดี้มีขนมอร่อยๆนะครับ มั่นใจว่าทุกคนชื่นชอบแน่นอน บราวนี่กล้วยหอมล่ะครับ วันนี้เมนูของเราคือบราวนี่กล้วยหอมล่ะครับ เราเอา2สิ่งที่ทุกคนชอบนะครับ อย่างกล้วยหอมอร่อยๆนะครับ แล้วก็ขนมที่ทุกคนรู้จักนะครับ อย่างบราวนี่นั่นเองนะครับทำง่ายแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนชื่นชอบแน่นอน และตัวเนื้อของผมเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆข้างใน ที่อาจารย์เมย์ชอบสอนผมคือเป็นบราวนี่แบบเนื้อ dense นะเท็ดดี้ ก็คือมีความแน่นอร่อย เวลาทำขนมที่แบบอยากได้เค้กเนื้อแน่นๆหน่อยนะครับ จะแนะนำเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ แล้ววันนี้เราเลือกใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบของ TFM นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ แล้วก็ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ จากนั้นนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีกลิ่นแบบเหมือน caramelize มากขึ้นนะครับตามด้วยผงโกโก้นะครับ จากนั้นนะครับเราใช้ตะกร้อมือนะคนผสมของแห้งให้เขาเข้ากันก่อนนะครับ โอเคส่วนผสมของแห้งเข้ากันแบบนี้นะครับ ผมจะแอบขุดหลุมตรงกลางนิดนึงนะฮะ นี่แบบนี้เพื่อที่จะได้ใส่ของเหลวลงไปนะครับไข่ไก่นะวันนี้2ฟองนะครับ สูตรนี้ง่ายๆเลย จากนั้นนะครับกล้วยหอมที่เอามาใช้มันต้องยิ่งงอมครับ น้ำที่ออกมาเนี่ยอันนี้คือความหอมความหวานของกล้วยเลยนะครับ ผมเอาช้อนบี้ๆนิดนึงนะครับ สังเกตเนาะพอเป็นกล้วยที่สุกงอมกำลังดีนะครับ เพียงแค่เอาช้อนบี้ๆแบบนี้นะครับ ก็ได้แหละ โอเค เอาละครับ ผมบี้ให้พอเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เละๆขึ้นมานะครับ ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะแบบนี้นะครับ เหลวๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะผสมลงไปในส่วนผสมแป้งเลยนะครับใส่ลงไป จากนั้นนะครับ เวลาจะทำบราวนี่มันขาดไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตละลายนะครับ เคล็ดลับของความชุ่มฉ่ำเนื้อ fudgy เข้มข้นนะครับ ไม่ได้แห้งจนเกินไปตัวช็อกโกแลตจะช่วยได้ และสุดท้ายนะครับ อันนี้เพื่อความหอมแล้วก็กลมกล่อมเลยครับเนยสดชนิดเค็มละลายนะครับ และอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับที่ทำให้ส่วนผสมของเราเนี่ยมีความหอมมันยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะแนะนำใส่นมข้นจืดลงไปนะครับ วันนี้ใช้ของทีพอตนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับ ใครจะไปคิดว่าอุ้ยบราวนี่ที่แบบโอ้โหตามร้านเบเกอรี่นะชื่อดังเขาขายกันนะแล้วแต่ละร้านเขาจะมี signature ของตัวเองนะวันนี้มาเจอบราวนี่กล้วยหอมในรายการมือโปรนะฮะร้านไหนจะเอาไปขายเนี่ยผม ไม่คิดลิขสิทธิ์นะฮะเอาไปได้เลยนะฮะอร่อยแน่นอนสูตรนี้ โอเคได้แบบนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมโชว์ให้ดู เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะครับ นี่เนื้อข้นๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราเอาส่วนผสมบราวนี่นะครับใส่ลงถุงบีบนะแล้วก็บีบลงในพิมพ์นะครับผมจะใส่ประมาณ3/4ของพิมพ์นะครับอ่ะ โอเคครับได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรา แตะแตะสัก 2-3 ทีให้ไล่ฟองอากาศนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ความอร่อยของบราวนี่กล้วยหอมของผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเวลาทานบราวนี่เนี่ยยิ่งเราแบบได้ความรู้สึกของช็อกโกแลตมากเท่าไหร่นะฮะมันก็จะ happy เท่านั้นเนาะนี่นะครับเราก็จะมีเป็นช็อกโกแลตชิพแบบนี้เลยนะครับโรยหน้าก่อนอบนะฮะ เต็มคำ อ่ะได้แบบนี้นะครับวางเตาไว้แล้วนะทำเสร็จปุ๊บจะได้อบเลยนะครับไฟ 150 องศาเซลเซียสนะครับประมาณ 30-40 นาทีนะครับหรือจนกระทั่งสุกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าจะน่ากินขนาดไหนครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับบราวนี่กล้วยหอมของเท็ดดี้ในวันนี้นะครับดูสิครับมันจะมีความฉ่ำนะครับแล้วก็เนื้อแน่นๆแบบนี้ช็อกโกแลตเต็มคำทานคู่กับสตรอเบอรี่รสชาติเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับฝากไว้เลยนะฮะชาวมือโปรทุกคนครับกับบราวนี่กล้วยหอมล่ะครับ
ครับวันนี้มาทำไก่ทอดกับซอสต้มข่า เป็นการผสมผสานระหว่างต้มข่าไก่อันนี้เราจะไม่ทำเป็นน้ำแต่ว่าเราจะทำเป็นซอส อันนี้ไก่ที่เราจะมาทอดนะเราโรยเกลือพริกไทยก่อน หลังจากที่เราโรยเกลือพริกไทยเราจะรอให้น้ำมันร้อนหลังจากร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่แป้งคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะทอดโดยทันทีนะอันนี้เราก็จะได้ไก่ออกมาเป็นชิ้นๆซึ่งไม่ติดกัน ระหว่างที่เราคลุกแป้งกับน้ำมันนี่ร้อนได้ที่เราจะรีบเอาไก่นี่ใส่ลงไปทันที สังเกตสีของไก่อันนี้ก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดเราทอดให้เกรียมมากกว่านี้ไก่ก็จะแน่นข้างในมันแข็งกระด้างเราก็จะพักไว้สักครู่หนึ่ง ขั้นต่อมาซอสต้มข่าเราก็จะใช้ของโลโบจะมีเครื่องปรุงสำเร็จรูปของต้มข่าอยู่ในซอง แล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปผสมสาเหตุที่เราจะทำอย่างนี้ก็เพื่อเราละลายให้เป็นเนื้อเนียนเป็นครีมเลยมันก็จะทำให้เราทำงานสะดวกทำได้รวดเร็วขึ้น เดี๋ยวเราพักไว้นะก็จะมีน้ำมันใส่ลงไปเล็กน้อย หอมสับ กระเทียมสับ คือเราต้องการให้หอมนี่สุกกระเทียมนี่สุกแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ หอมที่เราผัดกับกระเทียมที่เราผัดสุกและมีกลิ่นหอมเราก็จะใส่เห็ดลงไป ขั้นต่อมาเราก็จะใส่ซอสต้มข่าลงไป แล้วก็ต่อด้วยตะไคร้ แล้วก็ข่า เพิ่มสีสันของพริกแดงจินดาแล้วเราก็มีน้ำตาลใส่ลงไปเล็กน้อย สุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ก่อนเราจะเสิร์ฟเราก็จะเอาไก่มาใส่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่ทอดซอสต้มข่า
เลมอนเคิร์ดเค้กค่ะ เนื้อนุ่มห้องบนเปรี้ยวคัสตาร์ดอร่อยมากค่ะ โอเคเราทำคัสตาร์ดก่อนนะคะเนยอ่อนตัวนะคะ ไข่นะคะแป้งข้าวโพดค่ะ น้ำมะนาว กลิ่นมะนาวนะคะสีเหลืองมะนาวเกลือ นมข้นหวาน นมข้นจืด ใช้ตะกร้อมือนะคะคน คนให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดไฟนะคะ เราต้องใช้ตะกร้อมือคนตลอดนะคะอีไม่นะคะส่วนผสมจะเป็นก้อนๆค่ะ เมื่อไหร่ส่วนผสมเริ่มข้นใช่ไหมคะเราต้องลดไฟนิดนึง โอเคนะคะนี่นะเดือดอะไรอย่างนี้นะคะโอเคเราปิดไฟแล้วค่ะ โอเคเราพักให้เย็นก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวมาเราก็ต้องบีบลงไปที่เค้กค่ะ เมื่อกี้นี้คัสตาร์ดเราทำแล้วนะเดี๋ยวนี้เราจะทำเลมอนเค้กละค่ะเราก็ทำ buttermilk นะคะ น้ำมะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็นมข้นหวาน ไข่นะคะ กลิ่นมะนาวสีเหลืองมะนาวน้ำมันพืชค่ะโอเคตะกร้อมือนะคะคนให้เข้ากันก่อนนะเมื่อกี้นี้เราใส่น้ำมะนาวลงไปที่นมข้นจืดใช่ไหมคะเราจะเห็นส่วนผสมเขาเหมือนข้นๆนะคะ โอเควานิลาผงนะคะ ผงฟู เกลือเบกกิ้งโซดานะคะน้ำตาลทราย แป้งเค้กค่ะ ตะกร้อมือนะคะคนถึงส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมต้องเนื้อเนียนนะคะ โอเคพอส่วนผสมเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงบีบนะคะ บีบลงไปที่พิมพ์ที่เราต้องการแค่ใส่เครื่องพิมพ์นะอย่าใส่มากกว่านี้เพราะเดี๋ยวมันก็ขึ้นสูงมากๆ โอเคนะขอให้ฟองอากาศออกนะคะเดี๋ยวเราก็อบนะคะไฟ175องศาเซลเซียสนะคะประมาณ12นาทีค่ะ เอาคัสตาร์ดนะใส่ลงไปถุงบีบนะหัวบีบเบอร์18ดาวค่ะเราก็จะบีบห้องบนนะคะเค้กต้องเย็นแล้วนะคะ พอเราบีบเลมอนเคิร์ดลงไปเสร็จแล้วนะเราก็จะติดมะนาวแว่นเข้าไป มีโรสแมรี่ด้วยนะคะ เลมอนเคิร์ดเค้กเสร็จแล้วนะคะเค้กนุ่มๆห้องบนเปรี้ยวๆอร่อยมากค่ะ
วันนี้อยากชวนคุณทำทีรามิสุแต่เป็นเวอร์ชั่นเครื่องดื่มกันค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับทีรามิสุที่เป็นกาแฟ วันนี้เป็นทีรามิสุเวอร์ชันชาเขียวทำง่ายมากๆ มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำตัวโฟมที่เป็นมาสคาโปนโฟมก่อน เริ่มจากการใส่วิปปิ้งครีมลงไป จากนั้นใส่มาสคาโปนของเรานะคะ ลงไป ถ้าไม่มีใช้ครีมชีสก็ได้นะ แต่ก็มาสคาโปนเขาก็จะมันแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากกว่า พระเอกของเราเพิ่มความเข้มข้นให้นมของเรา Teapot Extra ค่ะ และ Teapot ข้นหวานค่ะ จะเห็นว่าเราไม่มีน้ำตาลทรายเลย แต่เราใส่อันนี้ลงไป ใช้ที่ตีเนี่ยนะคะ ตีส่วนผสมให้ส่วนผสมเข้ากัน เราต้องการเนื้อโฟมนุ่มๆนะคะ เวลาดูดเข้าไปจะได้ดูดง่าย ส่วนผสมขึ้นมาเป็นครีมข้นๆนะคะ แบบนี้ คุณดูเนื้อสิ เนี่ย หลายคนเวลาชงชาเขียวมักจะบอกว่าต้องใช้ตัวแปรงชาเนาะชาเซนต่างๆ ซึ่งวิธีนั้นก็ดีดีมากๆเลย แต่ว่ามีวิธีการนำเสนออีกวิธีหนึ่งซึ่งสำหรับตัวนานานะ นานาว่าใช้ได้ผลดีมากๆเลย น้ำสำหรับชงชาเขียวอุณหภูมิไม่ควรเกิน 60 องศา เพราะว่าถ้ายิ่งร้อนมากๆจะทำให้ชาของเราฝาด ชาเขียวอะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ ใส่ลงไป เนี่ยนานาใช้ที่ตีฟองนมสำหรับชงกาแฟเนี่ยคุณตีชาเขียวแบบนี้เลย บางคนก็จะนิยมใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงนะคะ แต่ส่วนตัวชอบกินแบบนี้เพราะว่าชั้นที่เป็นมัสคาโปนโฟมของเรารสชาติเข้มข้นแล้ว เนี่ยสีเข้มๆอย่างนี้เลย เราจะคนจนกระทั่งชาเขียวของเราเนี่ยนะคะ ไม่เป็นเม็ด ถ้าเกิดว่าใครสะดวกอยากลองทำแบบนี้ก็ลองดูได้เหมือนกัน แล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นเป็นไมโครโฟมคล้ายๆกันเลย ง่ายเนอะ อ่ะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ น้ำแข็งก้อนโตใส่ลงไป จากนั้นเนี่ยนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ นมสด ชาเขียว ดูสีสิ จากนั้นมัสคาโปนโฟมของเรา ข้างบนน้ำๆอย่างนี้เลย เอาละ ชะดา lady finger 1ชิ้นแบบนี้ อยากทานเมื่อไหร่เนี่ยนะ ก็จุ่มลงไปแล้วก็กินคุณดูสีสีเขียวแบบนี้ น่ากินมากๆเลยอะมัทฉะทีรามิสุเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำทานกันดูนะคะ ใครจะไปเชื่อว่าสังขยาเอามาทำกาแฟก็อร่อย แล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากขนาดนี้
Five Spice Spiral Biscuit ค่ะ กรอบหอม ยิ่งกินยิ่งอร่อย
สเต็กหมูซอสพระรามลงสงครับ
มัฟฟินข้าวโพดนะครับแหมมันน่ากินอย่างบอกไม่ถูกที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยอร่อยแน่นอนล่ะครับถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะครับ